วันนี้เรามากินร้านโคบังบุฟเฟ่เนื้อโคขุน ร้านอาหารมุสลิมที่ทุกคนก็ทานได้ค่ะ พิธีกรทั้งสองคนของเราจะมอบจานดำให้กับอาหารเมนูไหน โปรดติดตามชมกันค่ะ
เอ่ออยู่ด้วยกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย
ครับ
อยากจะบริการคุณนิบ้างแล้วล่ะขอเปิดตาได้ไหมคะ
โอ้ลองดูครับค่อยๆนะครับพี่นุ๊กเดี๋ยวให้สายตามันมันปรับนิดนึง
อ๋องั้นเดี๋ยวขออนุญาตถอดเลยนะคะ
ได้เลยครับ
อือหือ
กล้องซูมไปที่ตาพี่นุ๊กหน่อยนะฮะว่า close up ไปหน่อยว่าตาโตกว่าเดิมไหม
เฮ้ย
<laughs> เป็นไงบ้างครับพี่นุ๊กครับ ข้างหน้า สภาพข้างหน้าพี่นุ๊กเป็นไงบ้างฮะอาหาร หรือว่าน้ำจิ้ม โอ้ ครับพี่นุ๊กไม่เป็นไรนะครับพี่เดี๋ยว ผม
ขอโทษทีค่ะ
ไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวพี่นุ๊กเช็ด ผมจะ
ได้แล้วค่ะ
หยิบทิชชู่ให้พี่นุ๊กก็มันมันมือผมแสบด้วย
<laughs> คือตอนแรกเราก็ตอนแรกคิดว่าไม่เราจะไม่ร้องไห้แล้วนะคะเพราะว่าเราสนุกมากกับการที่ได้รับประทานอาหารร่วมกันแบบนี้มันค่อนข้างสนุกทีเดียวเลยอะค่ะแล้วก็
ครับ ครับ
เอ่อพอเรา เอ่อพยายามเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆบางทีเราก็ทำให้เรา ลืมความกลัวไปนะคะ
ใช่ครับ
แต่พอเปิดตาแล้วเนี่ยก็ ก็รู้สึกว่า เหมือนกลับมาอีกโลกหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
เนื้อนุ่มครับเหนียวนุ่ม ครับ
น้ำจิ้มอร่อยเนาะค่ะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มอร่อยถ้าถ้าเป็นซีฟู้ดอย่างเมื่อกี้เอ่อพี่นุ๊กตักให้นี่ก็เปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ด ก็คือรสชาติแซ่บอะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะเดี๋ยว ขอลองชิมนะครับอันนี้เป็นปลาหมึกที่พี่นุ๊ก ย่างให้นะครับก็แต่ว่าเดี๋ยวขอน้ำจิ้มพี่นุ๊กด้วยพี่ขอซีฟู้ดอยู่ตรงไหนครับพี่
โอเคค่ะ นี่นะคะ
โอเคครับขอบคุณครับนี่คือการเรียกว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมโดยแท้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่า
<laughs>
คือสังคมที่ อยู่ด้วยกันแล้วก็เรียนรู้จักกันนะครับเกื้อกูลซึ่งกันนะครับเดี๋ยวผมลองชิม
ค่ะ
ปลาหมึกนะครับร้านโคบังนะครับว่าจะเป็นยังไง อืม เยี่ยมเลยครับ สดมากๆนะครับแล้วก็ มาเจอกับน้ำจิ้ม ซีฟู้ดเข้าไปนะครับเรียกว่า อาจจะต้องขออีกนะฮะ อร่อยครับอร่อยครับแล้วก็ เนื้อชาติที่กลมกล่อมทีเดียวนะครับ
อาหารที่นี่นี่ อร่อยมากนะคะเอ่อโดยเฉพาะน้ำจิ้ม
ครับ
คือพวก
แซ่บเนาะแซ่บเลยแหละ
ค่ะ พวกปิ้งย่างพวกนี้นี่ถ้าเกิดน้ำจิ้มดีของสดก็คือจบแล้ว
ใช่ ใช่ใช่
ชนะเลิศจริงๆแต่ว่า
ถูกต้อง
นอกเหนือจากคุณภาพอาหารแล้วเนี่ยมื้อนี้นี่เป็นมื้อที่แบบทั้งโรแมนติกที่สุดเลยในชีวิตที่เคย
ว้าว
รับประทานข้าวมานะคะแล้วก็
สุดยอดมากๆครับพี่ทิชชู่
เป็นมื้อที่
ขอบคุณครับ
ให้อะไรได้เยอะมากเลยอ่ะ
ครับ
ดีใจมากที่ได้มารายการนี้
ถึงเวลาแล้วนะครับคุณผู้ชมที่เอ่อเรานะครับเรียกว่า จะมอบจานดำให้ทางนี้เอ่อทางร้านนะครับโคขุน ปิ้งย่างของเรานะครับร้านโคบังหรือเปล่านะครับ สำหรับสำหรับส่วนตัวครับผม ให้จานดำครับเพราะว่า อ่าอาหารนะครับก็สดนะครับหมายก็คือเลือกอ่าวัตถุดิบที่สดอย่างอย่างกุ้งที่เราทานนะครับปลาหมึกนะครับแล้วก็ น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มก็อร่อยนะครับบาร์บีคิวน้ำจิ้มก็รสชาติกลมกล่อมนะครับ
ค่ะ
หวาน เอ่อไม่มากนะครับกลมกล่อมพอดีแล้วก็อย่างซีฟู้ดที่อ่าพี่นุกอ่าจิ้มให้ทานนะครับก็ เรียกว่า เปรี้ยวเผ็ดแซ่บนะครับแซ่บในน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับก็โอเคครับจานดำครับผม
พอผมทำร้านนี้ขึ้นมาก็มี ได้เรียนรู้ทางวิธีการทำอาหารเพิ่มมากขึ้นครับผมไปเปิดร้านอีกร้านหนึ่งเป็นร้านอาหารชื่อระเบียงบังครับ เป็นร้านอาหารไทยจีนซีฟู้ดครับเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง สี่ทุ่มครับจะอยู่รามคำแหง ยี่สิบสี่ แยก สอง ครับขอฝากไว้เป็นตัวเลือกอีกอีกร้านหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบทานอาหารซีฟู้ดก็ที่ระเบียงบังครับ
มีรายการ Blind Taste นะครับอ่าอร่อยกว่าที่ตาเห็นวันนี้ขอมอบ เรียกว่าจานดำ เอ่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความอร่อยนะครับให้กับทางร้านเอ่อโคบังนะครับเนื้อกระทะร้อนนะครับปิ้งย่างวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็อร่อยมากๆครับสำหรับแล้วก็การบริการที่วันนี้พิเศษสุดๆจริงๆครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะแล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะคะสำหรับพี่น้องชาวมุสลิมนะคะสำหรับร้านนี้นะคะโคบังนะคะเป็นร้านที่ฮาลาลนะคะก็พี่น้องมุสลิมมาทานได้เลยค่ะ
เอ่อวันนี้นะครับเป็นไงบ้างครับพี่นุกสำหรับการปิดตาแล้วก็ทานอาหารในที่มืดเป็น ครั้งแรกเลยไหมครับพี่นุก
ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
รู้สึก อืมตั้งแต่ปิดตาตั้งแต่ตอนแรก
แล้ว ตั้งแต่ปิดตาเลยค่ะคือเอ่อตอนแรกก็กลัวค่ะเพราะเป็นคนกลัวที่มืดอยู่แล้วอะค่ะ
รู้สึกยังไง ครับ ฮะ
แล้วก็พอปิดตาปุ๊บเนี่ยสมองแล้วก็ประสาทสัมผัสทุกอย่างมันทำงานเยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ครับครับ
สมองมันก็จะคิดแต่เรื่องที่เรากลัวเรื่องที่แบบ
อืม
พยายามจะตัดมันออกไปอะไรเงี้ยพยายามจะไม่เกรงพยายามจะหายใจอะไรเงี้ยอีกอย่างหนึ่งที่เข้ามาในหัวตลอดเวลาคือ
ครับ
ถ้าเราถ้าเป็นอย่างนี้ตลอดไปเราจะอยู่ยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็จะ
อืม อืม
ถามตัวเองแต่ว่า
ฮะ
ก็ ก็คิดว่า ไม่รู้ล่ะว่าวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไงเพราะเราก็ไม่มีใครรู้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ไม่สามารถการันตีได้ว่ามันจะเป็น อย่างนี้ตลอดไปหรือมันจะ เกิดเรื่องไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าเราก็รู้สึกว่า
ฮะ
นาทีเนี้ยเรากำลังจะได้เจอกับโลกใบใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ก็เปิดใจแล้วก็ เรียนรู้กับโลกใบใหม่
อืม ผมผมมองว่า พี่นุ๊กปรับปรับตัวได้ได้เร็วนะครับได้ได้เร็วเร็วกับระยะเวลาในช่วงเวลาไม่ไม่ถึงชั่วโมงไม่อะไรเงี้ยที่แบบใช้เวลาครับชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเศษๆใช่ไหมไม่แน่ใจแต่ว่ารู้สึกว่าโอ้ยพี่นุ๊กก็ เริ่มหาว่าตำแหน่งของเอ้ยมันอยู่ตรงนี้แล้ว มีการจะแกะกงแกะกุ้งอะไรเงี้ยให้เราด้วยอะไรเงี้ยใช่ครับก็เลยแบบ ถือว่าถือว่าปรับตัวได้เร็วแล้วก็อย่างอย่างที่บอกครับจริงๆโลกแห่งความมืดเนี่ยมันถูกซ่อนอยู่ในโลกใบเดียวที่ที่เราทุกคนอยู่นั่นแหละครับ
แล้วบังเอิญที่เราสองคนดันคิดเหมือนกันในเรื่องของการว่าอาหารเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากการที่เราได้รู้จักคนคนหนึ่งเนาะ
อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่มองแต่รูปลักษณ์ภายนอกไม่ว่าจะเป็นหน้าตาเสื้อผ้า
ครับ
ของใช้ รถบ้าน
ครับ
เราก็อาจจะรู้จักคนคนนั้นในระดับหนึ่งเท่านั้นเนาะ หรืออาจจะเกิดความประทับใจในอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าตัดพวกนั้นออกไปเนี่ยปรากฏว่าแกน แกนในของ ของบางสิ่งบางอย่างถ้าเราได้เจอเนี่ยมัน มัน มันจัดจ้านกว่าอีกเนาะมันน่าประทับใจกว่า
อืม ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับต้องขอบคุณ
ค่ะ
คุณนุกสุทธิดาเกษมสันต์ณอยุธยามากๆนะครับพี่สาวสุดสวยของเราวันนี้นะครับยังเป๊ะเวอร์อยู่เสมอนะครับพบกับรายการ Blind Taste อร่อยกว่าที่ตาเห็นได้ใหม่นะครับในวันเสาร์เวลาเดียวกันนี้ทางช่องไทยรัฐทีวีครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะอ่ะเดี๋ยวทานกันเลยดีกว่าเออเดี๋ยวตักให้นะคะ
ถ้าใครมีเมนูเด็ด รสชาติโดนใจ สามารถมาแชร์เรื่องราวที่เกี่ยวกับอาหารได้ใน Facebook Blind Taste ที วี ค่ะ และมาสร้างวัฒนธรรมการถ่ายภาพอาหารแบบ Blind Taste ด้วยกัน เพียงคุณถ่ายรูปอาหารด้วยการปิดหน้าจอให้ภาพดำสนิท และโพสต์ลง Instagram ของคุณ พร้อมบรรยายรสชาติของอาหาร แฮชแท็ก Blind Taste ที วี ค่ะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถแชร์ประสบการณ์ที่อร่อยกว่าที่ตาเห็นได้แล้วค่ะ